อะไรอะ
ลูกอม มัดเมโล่หรือเปล่า
โอ้น่ารักโอ้ยตั้งใจทำนะเนี่ย
ทำเองเหรอ
Happy birthday นะคะพี่มิ้นโอ้ น่าเอ็นดูดิ โอ้โห กล่องนั้นนะ โอ้เธอดูกล่องนี้นี่
โอ้โห เราว่าเราเอากล่องนี้ดีกว่า
<laughs> เธอเอาอันนั้นแหละ โอ้
หรือว่าเราเอากล่องนี้ดีกว่า
กล่องนั้นแหละเธอ
เราว่าเราเอากล่องนี้
เดี๋ยวขอบคุณกัน
แม่
ขอบคุณนะคะเดี๋ยวพอแล้วไม่ต้องเรียกแล้วพอ ขอบคุณนะคะ
เอากล่องนี้ให้พ่อเลย
มาเถอะพอพอแล้วเธอพอเธอ
พ่อ
โอเค
อ๋อกล่องมันมีไหน
มีจดหมายด้วย
กล่องมันมีไหน
อ๋อไม่ใช่จดหมาย ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลย เดี๋ยวมาแกะต่อนะคะเดี๋ยวพี่มิ้นพี่กวางขอไปทานข้าวกันก่อน
กินข้าวก่อน
แฟนคลับคือน่ารักมากมากๆเลยไม่ว่าจะเป็น ขนาดคำว่าเกิบเนี่ยอันนี้เนี่ยของทุกชิ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบ
เกือบอันนี้
สิ่งที่ตัวเองทำให้หรืออะไรอย่างเงี้ยใช่บางทีถ้าสมมติอะไรนะเห็นคนนั้นส่งแบบเอ้ยถึงขั้นแบบเป็นทองหรืออะไรอย่างเงี้ยจริงๆไม่ต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
ช่างดาว จริงๆแค่แค่ขนมเนี่ยพอแล้ว
ใช่แค่ขนมวันนี้ก็ดีใจแล้วค่ะเพราะว่าของขวัญทุกชิ้นก็คือของที่ทุกคนตั้งใจทำให้ตั้งใจส่งมาให้
ใช่
ใช่อันนั้นเขา ระดับแบบเศรษฐีอะไรอย่างนี้อะไรอย่างนี้ก็อันนั้นก็ต้องขอบพระคุณขอบพระคุณมากๆเลยค่ะแล้วก็มีที่แบบว่า อ่าพร้อมเพย์มาอีกเป็นแบบเป็นหมื่นๆเลยอะไรอย่างนี้ก็เป็นแสนๆเลยก็ต้อง
โอ้ โหจริงเหรอ
เออเราไม่บอกเธอหรอกว่าเท่าไหร่อ่ะเออเออไม่บอกเธอหรอก
จริงปะเนี่ย จริงวะโอ้โห
<laughs> ตายที่โตเลยนะพูดเรื่องนี้ไม่ได้เลยเธอเนี่ย
เดี๋ยวรอเช็คบัญชีพี่มินสักแป๊บหนึ่ง
<laughs> ก็ขอบคุณขอบคุณ